วูมีคีมหน้าขาววูมิว,ว,วเอาไายมาถึงเทพมาคีมหน้าขาวมาจัดจักดอกด้วยวมีวมกลับสบายดีกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิ้ดสุขสุขคนพี่น้องเลยเนาะผมยังเตี้ยอยู่มาแมาลออ่ลูกอ่อนบระคบบ่หน่ลูกันอยู่นี่ร้ออ๋องามแท้น,นี่คือเสือแท้น À, nó mà nó còn nữa tôi à, <laughs> <laughs> đấy minh tôi xịu nè đi vậy? Xịu ở vào đấy bao nè? Xịu ở bãi lao này bất ừ. xửa thế này Tụi này có bất xửa khứ gắn đấy nè tôi thức bớt. xửa tôi gắn tôi งามแท้นี่เห็ดใบดีมันทเอมิ้นมึงนี่มันเห็ดใบดีนะตัวนี้สีเข้มตัวนี้แต่ตัวนั้นสีออกหมองๆเนาะตัวนี้มันแยกนินใบดีได้น่ะดีมันใบดีมันมือแม่อ้ามันจะเห็ดหยอกมึงมันจะเอามือใช้มือใช้ตีนมึงได้นะไปจับไปอูมาหนังอ่ะเอาสิเอาตัวใดเอาไหมเอาตัวหนึ่งไว้มาหน่อยพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวงามตัวดำตัวดำนี่สิเป็นอันตัวเมียพี่น้องเนาะส่วนตัวลายนี่สี เป็นตัวเต <มา S 1> ิม, <า S 2> ม <า S 1> ไอ้ีเป็ดลิดน้ำเป็ดัวนี้เป,ป็ดคังวะใช่บอออกมาชุ่มน้นกับตาคังแล้วนันบวมยันเป็ดอน้ข้าไปทางตา,ามตา,ามตัวบ่มาน่อยเช่ๆตัวหนึ่งนหนอ้อไพว่าจะทางเทิกนี่ไปมิ้นไบขึ้นไปลิน <c oughs> น้ำเวมิวไปะระวังบักเสือกัดเด้ว ไปคืดคืดคขึ้น,ข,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 นขึ้นไปหา,าตน้นขึ้นไปตน้นเอ้อมิวไปเอ้มิวมาแต่กรุงเทพนี่อ่าไปไปไปใครก็มาเกี่ยวขอช่วยมีน่นะฮะขคืดไปใช้มิวนะอ่อยมวนว่าไปกรุงเทพน <laughs> ช่เด้ไพ่ <laughs> รออยู่ทีอย่งนี้ไปลักเงินไปไปลักเงินไปเงินคนมาแต่ไทยนี่ไป ดูยังดูบอลเลยนะบ่ผมกับโรเอพทผมมีอยาเสหัวเ็ตเจ้าบ่เจเจ้แกงหอยโทรศัพท์แา้เนี่ยได้ของไม่ถี่มั้งหรเอบ่มันเป็ยังมี้ยกล้องอีกเปิยกล้อง่ คือว่าซื้อไอโฟนไหมมูมี่ได้ยังนี่นี่กินหมกกินข่าวอ่ะแต่มึงยอมมูมี่ bì ra là bì kia kháu vầy nó, chứ vầy hết lại ơn năn xóm vòn hả? nà tông đì ào? ngon ghê á bây giờ mẹ phải khóa kín cà nụm nấm ơn mưu nè vứt là vô cà nụm ván thì sẽ rộng mì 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 เมือม่อยๆกินแต่สมอ่บาบไดแล้วหนาวเย็นทีแม่ใกล้เล่นนี่ปลาไข่ว่าจ,าจะโตไก,ก่แล้วซื้อแล้วซื้อมาต้ม่มเลยอู้หูอะตุ่มไไข่แห้งคักคักมุกไข่เองพ่ออ๋อ

อากินสอกกับแกงหอยมาเด้อมาเด้อเอ้ามาปะเอ้ไปไปนิวแบบไหนปะเฮ้ยยิงได้นะมอ้างัวสีขาวพ่อขาแรงไรทำเลยปะจะไ,ได้ไหมเสือมานำเสือมานำแล้วโอ้เมาหมุดแดงขี้คุกเพิ่นเลยอู้บ้าไป็ไปะเมือไปย่างไปย่างไปลงไปน้านแม่เนาะไปไปไปย่างเมือพอมีมิวไป 冲白么 ื่อบ้านน ну. oh. oh. mm ้ำเอือ hmm. มีว mm ูเลยบ่นั่นสิเมื่อนอนบ้านน้ำเอือมีวูบ่เอือมีวูมาบ้านแล้วไปน้ำแม่พุงเขาไปแม่เกี่ยวข้าวไปรัดแมงมันไปโอู้เนาะยังหลายมีแต่หน้าเฮาแทนนี่เนาะหน้าเฮายังหลายกวู่มูหน้าเฮาจะได้เข่าลายเยอะแต่เมื่อดี่ยังหลายหรือเปล่าเกี่ยวคนเดียวน้อว่าเนาะบอกวยังหลายกูมูแท้นี่ไงเพราะว่าหน้าเพิ่นแต่เมื่อนี่เพิ่นจ้างแล้วบไปเลย นี่สิเป็นเข่านะ้าว,เวดเลยน,นี่อนบบเดเเลย่อ้ยขืน,น,ขนว่บนขืนได้ปลาคำเลย้นับบงดูนับบงดูยังจังไห้นีนจังห้บอเ่งสามสให้เดียวสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้องยังสิบสองให้ยังสิบสให้ ไห้ได่โบ้รนนับได้ยังครึ่งหนึ่งเลยโอ้เป็นกระ12ให้ในมือละ3ให้สี่มือสี่มือคุณพ่อใส่เจ้าใส่จักตัดประมาณจักมือใส่จักรตัดเบ็ดมือนี่ก็ประมาณ3สี่มือบางทีกับบุหอนเนอะนี่ก็ยังบ่เคยตัดเบ็ดมือจักเทื่อ ว่าตัดได้เดียวแล้วพ่นยาฮะนะตัดได้สองชั่วโมงฐานชั่วโมงแล้วก็ยาไปมัดเข่านีนเน่เอากับมามัดมามัดแล้วก็ขนขึ้นไปล้านนีนนะ่บรรยากาศขำๆยำแรงพี่น้องเลยเนาะนานู่นนี่แปลงแเติร์ดแรกพี่น้องเลยใครในเตยว่ายังไม่ได้กยนะพอดีแมนก็พอดีอพอ,อดีหมากนัก เพราะดีแบบเมาเอวัน้าตัดแทนเพราะว่ากลางเวร์มาแดดแห้งมันกับสีสุกไวเลยบันไปขึ้นอ่าสำหรับคลิปนี้กับสิประมาณนี้เด้พอพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้กับค่อยคามแย้มแรงเลยพี่น้องมืดๆแล้วพี่น้องเลยเนาะจงังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภยัยละลายอ่าสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามหับซมตั้งแต่ต้นจนจบที่บกความโฆษณากัขขบขอบขอบคุณขอบคุณน้ำละลายเนาะน้ำพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขสุขคนพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้กับซีได้ขอจบไว้เพียงจำนี้ไว้พ่อกันในคะลิปหน้าพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้กับซีได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี